โล่วางกล่องเอ้ย รู้วางวางเกาะหน่อย
ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉันเหรอ
เออไม่ใช่ฉัน หน้าต่างปะ ข้างชั้นหนึ่งอะตรงนั้นโอเค ข้างบันได
แย่ เฮ้ยเหี้ย ตกใจเลยสัตว์มันวิ่งยังไงเนี่ยแอดอ่ะ
อุ้ยฉันไปยิงฉันไม่ทันขอโทษ
เออ วิจิว แม่งมีฟิวอยู่ข้างบนยิงมันอยู่เมื่อกี้เนี่ย ระวัง
เวทลบ
ระวังฟิวนะมีฟิวอยู่บนหัวพี่ต่อพี่ต่อเต็มตัววิ่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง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  หายชิบหายชิบ
เออแอดไอ้เหี้ยนะ นี่ไงมาละ
ได้ ได้
ลุกจะโผล่ลุกจะโผล่ ที่พี่ทำมังน่ากลัวนะเลยไอไอไอ
อ้าฉันไปไหนไม่ได้เลย
ไออยู่นี่อยู่นี่ไอวิจิววิจิว โอ้เฮียวิจิว เฮ้ยสวยอยู่นะเฮ้ยเอาเรื่องนะ
อุ้ย มอสซี่ทำอะไรสักอย่างดิ
โอ้ โอ้โห
โอ้ทำไมลุกเท่ไง สสมแล้วที่เป็น
สรุปแกจะเป็นไอ้มืดนะเคน
สม
คนดำ เฮ้ยดีนะเคนจะได้วิ่งเร็ว
ไม่เคนมันจะเหมือนไอ้ตัวในนี่คนนั้น
โอ้มาแล้ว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 
คามุย
บ้านะทำไมเปิดช่องได้หน้าตบจริงๆเลยใครวะเนี่ย
มันคือสแตม
สองคนตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
โปเตโต้อีกแล้ว
ได้ตัวสองตัว เหี้ยอย่างดุ
ฆ่าโปเตโต้ให้
ไอ้กราฟิก
เออตรงนี้เพื่อนตายมีตัวหนึ่งไม่รู้อะไร เวอร์จิลไม่รู้
เออ <laughs>
แล้วนี่คือพี่ไลฟ์อยู่เหรอหรือว่าอัดอัด
เปล่า
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ปกติส่วนจะอัด
ไปยูทูบ
แต่บางทีก็ไลฟ์แล้วแต่ความแล้วแต่อารมณ์
เหมือนเอาผ้าอะไรมายัดใส่หัว นั่นมันไอ้นี่ไม้ม็อบ โคตรแย่ เฮ้ยถุงกับข้าวเฮ้ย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 เคเคถุงกับข้าว
เคเค แตกพ่าย
อ้าว เฮ้ยสีทองแตกพ่ายอะไรแล้ว
เฮ้ยยึดแค่เฮ้ยสุดยอดอะไรอะไรอะไรได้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 อะไร